And it's cool, yeah, 'cause you know it's good, oh baby. We'll never get old.
ก่อนอื่นบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้เป็นคนละวันกับ คลิปที่ ทุกคนจะได้ดูหลังจากอันนี้นะ คลิปตอนผมไปเทส ไอ ความเร็วโดยอิงจากแอปอะ เพราะว่าเมื่อวานผมเปิดคลิปไปแล้ว เหมือนไม่รู้ คลิปเป็นอะไรนะ ไม่มีเสียงทั้งคลิปเลยตอนคลิปเปิดอะนะ ผมก็เลยต้องมาถ่ายแก้นะฮะ เอาเป็นว่าคลิปนี้คือมาถ่ายแก้แล้วกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ผมถ่ายกับ GoPro 8 Black พร้อมกับ อัดไมโครโฟนไปด้วยนะ คือปกติผมจะถ่ายกับ4 Silver ใช่ไหมแล้วภาพมันจะสั่นๆ แต่พอมาเป็น8 Black เนี่ยภาพมันจะนิ่งเหมือนที่ทุกคนเห็นนะ เพราะมันมีกันสั่นนะครับ แต่ว่าเรื่องไมค์เนี่ย เสียงเหมือนมัน ค่อนข้างจะเก็บเสียงได้ดีอยู่นะ อาจจะมีเสียงลมหายใจหรืออะไรบ้างก็ขออภัยนะ ต้องค่อยๆปรับแก้กันไปตาม ก็ดูกันเรื่อยๆอ่ะเพราะอันนี้ ผมก็เพิ่งลองอยู่ เพิ่งลองเอา8มาติดไมค์แล้วก็เอามาพูดดูนะ น่าจะช่วยลดอาการ สั่นไปได้เยอะมากๆเลยแหละ พอมาเป็น GoPro 8วันนี้นะฮะ เดี๋ยว เนื่องจากคลิป Mazda 2 เนี่ย ผมมีการใช้แอปหนึ่งที่ชื่อว่า Drag Racer นะ มันจะมีเอาไว้วัดทั้งความเร็ว GPS แล้วก็0ถึง100 201 เมตร 402 เมตร ว่าใช้เวลากี่วินาทีนะครับ ก็ผมจะเอาลูกเล่นตรงนั้นมาลองเล่นกับ Ninja 650 นะ ที่ทุกคนกำลังจะได้ดูหลังจากนี้นะครับ แต่บอกก่อนว่า GPS เมื่อวานที่ผมอัดเนี่ย อากาศมันค่อนข้างจะมืดฝน เมฆฝนจะเยอะ เพราะฉะนั้น GPS อาจจะจับได้ไม่เป๊ะเท่าไหร่ อาจจะมีดีเลย์เยอะหน่อยนะฮะ เพราะว่าแบบเหมือนเมฆมันเยอะด้วยไงเมื่อวานแล้วก็ลมแรงนะฮะ คือในแอปนั้นน่ะ ผมถ่ายแบบลองเล่นๆให้รู้ว่าอ๋อมันประมาณนี้ละกันทุกคนอย่าไปซีเรียสมากนะ มันไม่ใช่เซ็นเซอร์ที่แบบ ตัวละ หลายบาทที่เขาเอาไว้จับเวลาในสนามแข่งมันไม่ขนาดนั้นนะฮะ แค่แบบลองเล่นๆให้รู้ว่ารถเราวิ่งประมาณนี้ก็พอนะ ประมาณนั้นแล้วกันสำหรับเรื่องแอปนะฮะแต่เดี๋ยววันนี้ตอนนี้ขอไปเติมน้ำมันก่อน เมื่อวานไปเทสคลิปมาแล้วก็น้ำมันเหลือ1ขีดกระพริบแล้วนะฮะตอนนี้วิ่งได้อีก61กิโลเมตร เดี๋ยวไปลองเติม E20 ปั๊มบางจากดูดีกว่า ผมไม่เคยเติมน้ำมันปั๊มบางจากเลย แต่ไม่รู้เขาจะมี E20 หรือเปล่านะแต่อยากลองเติมดูช่วงนี้ โอเคเดี๋ยวไปหาปั๊มบางจากกันก่อน ที่บ้านผมไม่ค่อยมีนะปั๊มบางจาก อันนี้ปะปั๊มบางจากปะ มี E20 หรือเปล่า โอ้ยสวยแล้วปั๊มบางจากไม่มี E20 เฮ้ยมีดิ เอาลองดูหน่อยปั๊มบางจากไหม ใช่นะน่าจะใช่แหละ ผมไม่รู้ว่าผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่าแต่ น่าจะถูกนะ ไหนว่า E20 สีส้ม E20 ดีเซล91 95 E2 แล้ว E2 อยู่ไหนอะ พี่ครับ E2 อยู่หัวไหนอะ E20 มีไหม โอเคครับ E20 ยังไม่มีนะฮะที่ป้ายมันมีแต่ว่าผมลืมเช็คว่าราคามันไม่มี ก็คือยังไม่มีนั่นแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเติมเชลแล้วกัน คือป้ายมี E20 เขียนไว้แต่ว่า ยังไม่มีราคาน้ำมันขึ้นก็คือเหมือนกับยังไม่ได้เอา E20 เข้ามา ประจำหัวจ่ายนะ ช่างมันละกันเอาเป็นว่าไปเติมเชลแต่เดี๋ยว ได้เวลาตัดภาพไปดูตอนผมเทสคลิปเมื่อวานกันแล้ว โอเคฮะไปดูกันว่าผลจะเป็นยังไงแต่บอกก่อนนะว่าลองเล่นๆขำๆทุกคนอย่าจริงจัง โอเค เอาเป็นช่วงข้างหน้านี้แล้วกันให้พ้นโค้งขวาด้านหน้าก่อน เพราะมันจะมีแค่โค้งซ้ายเล็กๆแล้วก็ตรงยาวๆประมาณกิโลกว่าๆนะ เดี๋ยวผมว่าให้พ้นโค้งซ้ายข้างหน้าต่อดีกว่ามันมีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ ให้ เนี่ยให้เลยโค้งนี้ไปก่อน โอเคเอาตรงนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงนี้นะ ผมขอเปิดโทรศัพท์เปิดแอปก่อน กลับหน้าจอได้ปะ ไม่ได้เหรอ หมุนจอ เฮ้ยหมุนจออยู่ไหนอะ แนวตั้ง มันหมุนจอไม่ได้ทุกคน ต้องตั้งแนวตั้งว่ะโอเคงั้นตั้งแนวตั้งแต่แบบตีลังกาไปแล้วกันนะ เดี๋ยวขอถ่ายหน้าจอไว้ด้วย เอาไว้ ใช้ดู ล็อกโทรศัพท์ก่อน โอเค รีเซ็ตใหม่นะฮะ ตอนนี้จับ GPS ได้ 100% แล้วในแอป มา 0 ถึง 100 จะออกตัวแบบไม่เลี้ยงรอบนะ 3 เดี๋ยวมีมอเตอร์ไซค์มา ข้างหลัง ต้องให้ถนนเคลียร์ก่อนร้อนขายังพัดลมเป่า 3 2 1ประมาณนี้แล้วกัน3 2 1 402 เมตรได้มาแล้วนะ quarter mile มาดูกันว่ารถผมวิ่งเท่าไหร่ เดี๋ยวขอจอดดูแถวนี้แล้วกัน อันนี้ลองเล่นๆนะทุกคนอย่าซีเรียสมากเกินไปนะ <laughs> ผมลองเล่นๆนะ เมื่อกี้ ผลการทดลองนะฮะ top speed 175ระยะทางเมื่อกี้ตั้งแต่จับมานะ 1.3 กิโลเมตรนะฮะ ดูผลหน่อยดิ ผลอยู่ไหนวะ นี่ไง 0 ถึง 100 เมื่อกี้ใช้เวลาไป 6 ไหนวะ ใช่อันนี้ปะ 6.2 วินาทีเหรอ เนี่ย ตามในนี้นะ 6.2 วินาทีที่ความเร็ว 110เอ้ย ไม่ใช่ 0 ถึง 100 เนี่ย 6.2 วินาที ใช้ระยะทางไป 110 เมตร ระยะทางนะฮะ 402 เมตร ใช้เวลาไป 12.8 วินาที ความเร็วอยู่ที่ 165 กิโลเมตรนะ ตอนเข้าเส้นชัยอ่ะ ถ้าเทียบแบบแข่งแดร็กอ่ะนะ ประมาณนี้นะฮะ 0 ถึง 100 6.2 วิ 402 เมตร 12.8 วิ ถ้า 201 เมตร อยู่ที่ 8.5 วินะฮะ ประมาณนี้แล้วกัน ลองเล่นๆสำหรับคลิปนี้ โทรศัพท์ เอ้ย ไม่ใช่โทรศัพท์ เขาเรียกอะไร ขาผมโคตรร้อนเลย พัดลมหม้อน้ำมันเป่า ร้อนมาก เล่นๆประมาณนี้แล้วกันนะ ขาจะไหม้แล้วข้างขวาเนี่ย เท้าจะไหม้ละ โคตรร้อนเลย โอ้พัดลมเป่า ก็ถือว่า เร็วหรือเปล่า ก็ช้ามั้ง ผมไม่รู้หรอกนะว่าความเร็วประมาณนี้ เวลาประมาณนี้มันเร็วหรือช้า แต่หลักๆที่อยากมาทำ ไอ้ตรงนี้แบบเนี่ยที่อยากจะมาลองดู เพราะว่าผมจะเอาไปเทียบกับ CBR 500 ของเพื่อนที่ได้ดูกันคลิปก่อนอ่ะ อยากรู้ว่ามันจะใช้เวลาประมาณไหนถ้าเทียบกับ Ninja 650 รถผมอ่ะเนี่ย เพราะว่า CBR 500 คันนั้นเนี่ยไปแฟดกล่องมาแล้วนะฮะ มีท่อ กรองอากาศ หัวเทียน แล้วก็กล่อง ครบสเต็ป ไม่รู้ว่าแรงม้ากี่ตัวนะ แต่เดี๋ยวจะลองทำคลิปเทียบ0ถึง100 เหมือนที่ผมลองทำดูเนี่ย ลองทำดูเล่นๆนะว่าห่างกันประมาณไหน จะได้คนดูจะได้รู้คร่าวๆว่าหลังจากแฟดกล่องมาแล้วเนี่ย มัน ใกล้เคียงกับ Ninja 650 เลยหรือเปล่า ประมาณนี้แล้วกันนะ งั้นเอาไว้เดี๋ยว เจอกันตอนคลิปไปรับรถ CBR 500 แล้วกันนะ ผมว่าจะลองทดลองอะไรเล่นๆดูระหว่างทางกลับบ้านเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันคืออะไรตอนรับ CBR 500 นะ ว่าจะลองเทสอะไรกันนิดหน่อย2คันระหว่างทางนะฮะ โอเคไว้ แค่นี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า